สวัสดีครับ กลับมาพบกับลองของ ไอ ที กันอีกครั้งสำหรับในเทปนี้นะครับเราจะพาทุกท่านไปถอดรหัสนะครับอีกหนึ่งสมาร์ทโฟนที่โดดเด่นเรื่องกล้องถ่ายภาพอย่าง Sony Xperia XZs สำหรับ Sony Xperia XZs เนี่ยถ้าจะกล่าวว่าเป็นสมาร์ทโฟน flagship ปรับโฉมใหม่หมดจาก Sony เนี่ยก็คงพูดได้ไม่เต็มปากนัก เพราะความจริงแล้วตัว Xperia XZs เนี่ยจะถือเป็นรุ่นอัปเกรดนะครับจากตัว Xperia XZ ที่เปิดตัวไปเมื่อปีที่แล้วนั่นเอง โดย Sony เนี่ยเลือกเพิ่มแรมนะครับจากเดิมที่ให้มาแค่สามกิกะไบต์นะครับเพิ่มไปถึงสี่กิกะไบต์พร้อมปรับสเปคกล้องใหม่ให้เป็นแบบเดียวกับ Sony Xperia XZ Premium ในส่วนสเปคเครื่องนะครับสำหรับตัว Sony Xperia XZs เองเนี่ยความจริงจะใช้สเปคเครื่องเนี่ยไม่ได้แตกต่างจากตัว Xperia XZ เลย ก็เริ่มตั้งแต่ ซี พี ยู นะครับก็ใช้ Qualcomm Snapdragon แปดสองศูนย์ ดีไซน์เครื่องก็เป็นแบบ Loop Surface ไปถึงขนาดหน้าจอ ห้าจุดสอง นิ้ว พร้อมความละเอียด Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี รวมถึงรองรับมาตรฐานป้องกันน้ำและฝุ่น ไอ พี หกสิบห้า หกสิบแปด เช่นเดิม ซึ่งหลายคนเห็นสเปคแบบนี้แล้วเนี่ยอาจจะเกิดคำถามในใจเลยนะครับว่าสรุปแล้ว Xperia XZs เนี่ยมีจุดขายอยู่ตรงไหน <laughs> คำตอบมันไม่ยากครับ เพราะว่าทีมงานกล่าวไปข้างต้นแล้วว่าจุดขายหลักของ Xperia XZs เนี่ยเด่นสุดเลยอยู่ที่กล้องหลังนะครับปรับปรุงใหม่หมด โดยครั้งนี้นะครับ Sony จะนำโมดูลกล้องที่ชื่อว่า Motion Eye มาติดตั้งแทนกล้องหลังแบบเดิม คราวนี้เรามาดูจุดเด่นของตัวกล้อง Motion Eye กันบ้างนะครับ ก็สำหรับตัว Motion Eye เองเนี่ยสเปคถูกปรับลดเรื่องความละเอียดภาพลงมานะครับเหลือแค่ สิบเก้า ล้านพิกเซล แต่สิ่งที่เราได้เนี่ยก็คือเซ็นเซอร์รับภาพนะครับถูกออกแบบโครงสร้างภายในใหม่หมดทำให้ตัวกล้องเนี่ยรับแสงได้เพิ่มมากขึ้น noise น้อยลงรวมถึงการถ่ายภาพในที่แสงน้อยเนี่ยทำได้ดีขึ้นอย่างมากครับนอกจากนั้นยังถือเป็นครั้งแรกของวงการกล้องถ่ายภาพบนสมาร์ทโฟนเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าในครั้งนี้ Sony เลือกที่จะฝังแรมลงไปบนเซ็นเซอร์รับภาพ โดยแรมเนี่ยจะช่วยให้การส่งข้อมูลระหว่างเซ็นเซอร์รับภาพกับส่วนหน่วยประมวลผลภาพเนี่ยทำงานได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น จนทำให้เกิดฟีเจอร์ถ่ายภาพใหม่ล่าสุดถึงสองฟีเจอร์ด้วยกัน เริ่มจากฟีเจอร์แรกนะครับกับโหมดถ่ายภาพวิดีโอ slow motion เก้าร้อยหกสิบ เฟรมต่อวินาที ซึ่งถือเป็นครั้งแรกของวงการสมาร์ทโฟนเลยนะครับที่เราสามารถบันทึกภาพวิดีโอแบบ super slow motion เก้าร้อยหกสิบ เฟรมแท้ๆ โดยที่ไม่ต้องใช้ซอฟต์แวร์ในการช่วยให้ภาพมัน slow เลย เพราะอันนี้เกิดจากตัวฮาร์ดแวร์ล้วนๆนะครับ ลองไปรับชมตัวอย่างได้เลยครับมาถึงฟีเจอร์ที่สองนะครับกับ Predictive Capture นะครับก็สำหรับฟีเจอร์นี้นะครับจะเหมาะการถ่ายภาพที่มีการเคลื่อนไหวรวดเร็วมากๆนะครับโดยการกดชัตเตอร์เนี่ยเมื่อระบบตรวจพบการเคลื่อนไหวของภาพภายในเฟรมชัตเตอร์เนี่ยจะถูกกดถ่ายอัตโนมัติไปก่อนล่วงหน้าประมาณ หนึ่งถึงสาม ภาพนะครับและเมื่อเราถ่ายภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยผู้ใช้สามารถที่จะมาเลือกภาพที่ดีที่สุดได้ภายหลังด้วย นอกจากนั้นกล้อง Motion Eye เนี่ยยังช่วยลดปัญหาการเกิดภาพล้มเมื่อถ่ายวัตถุที่มีการเคลื่อนไหวรวดเร็ว รวมถึงตัวกล้องเองเนี่ยยังมาพร้อมระบบป้องกันภาพสั่นไหวมากถึง ห้า แกน และระบบออโต้โฟกัสเนี่ยที่ยกจากกล้องดิจิตอลของ Sony มาเลย และทั้งหมดก็เป็นจุดขายที่น่าสนใจที่สุดของ Sony Xperia XZs นะครับ ก็อย่างที่ว่าแหละ สเปคหลายส่วนของ Sony Xperia XZs เนี่ยจะไม่ค่อยแตกต่างจาก Xperia XZ รุ่นปีที่แล้วมากนัก สิ่งที่เพิ่มเข้ามาจริงๆนะครับ ก็เหมือนเป็นการอัปเกรดให้กลุ่ม flagship ของ Sony มีจุดขายหลักเป็นตัวเดียวกัน ก็ประมาณว่าคนที่งบน้อยไม่เน้นพรีเมียมมาก เน้นกล้องก็เลือก XZs ส่วนคนที่ต้องการความหรูหราชอบสเปคแรงๆ ก็ต้องขยับไปเลือก Xperia XZ Premium สุดท้ายในส่วนราคาขาย Sony Xperia XZs นะครับ จะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และก็เช่นเดิมครับ รีวิวตัวเต็มจะออนแอร์บนเว็บไซต์ cyberbiz dot in dot th และ manager dot co dot th เร็วๆนี้ ส่วนวันนี้ทีมงานลองของ ไอ ที ขอตัวไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ